ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมพิธีเบิกทรัพย์พระราหูเทวาหรือการพิธีบวงสรวงพระราหูเทวากลางราศีครับ
เราจะจัดงานกันขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ
ครับปีนี้เราจัดกันที่กรุงเทพมหานครนะครับผม
ค่ะ
ซอยจรัญ13ครับเดินทางสะดวกสบายเลยนะครับ เดี๋ยวกำหนดของพิธีเนี่ยนะการบวงสรวงเนี่ยอาจารย์ขอพูดพิธีนิดนึงนะครับรายละเอียดก็จะมีพิธีทางสงฆ์ด้วยนะครับเพราะทุกครั้งอาจารย์ทำบุญเนี่ยทำงานเนี่ยมันจะต้องมีงานบุญเข้ามาเติมด้วยนะครับเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ แล้วไปยังเป็นการค้ำชูพระพุทธศาสนาอีกด้วยนะครับ รายการรายละเอียดการบุญเนี่ยอาจารย์ก้อยเราต้องพูดก่อนเลยนะครับคือเราเริ่มกันตั้งแต่ 9:30 นคือพิธีทางสงฆ์นะครับท่านมา 9 โมง 9 โมงครึ่งก็เริ่มงานทางสงฆ์ได้เลยนะอาจารย์บอกเลยนะครับสวดไปนะครับแล้วก็ต่อไปก็คือการพักเที่ยงหลังจากเสร็จพิธีสงฆ์พักทานข้าว หลังจากทานข้าวเสร็จเราก็ต่อด้วยพิธีทางพราหมณ์นั่นก็คือการบวงสรวงนั่นเองครับถึงจะเริ่มพิธีบวงสรวงนะครับ บวงสรวงเวลาเลิกเที่ยง51 นาทีทำไมต้องเวลานี้
รอบนี้ได้เลิกสายมากก็คือกลางวันนั่นเอง
แปลกไหม แปลกนะ
เราถือว่าเราเอาฤกษ์ที่ดีที่สุดนะคะ
ครับ
มาทำ
เพราะว่าฤกษ์เนี่ยเราคำนวณจากดวงดาวข้างบนนะครับคือฤกษ์โหราศาสตร์ฤกษ์บนนั่นเองนะครับ เพื่อทำให้ดาวพระราหูเนี่ยส่งผลกับดวงเราทางที่ดีนั่นเองอาจารย์จะวางกล ในการวางฤกษ์เอาไว้ ท่านใดที่สนใจอยากเข้าร่วมพิธีนะครับมีค่าใช้จ่ายท่านละ
999 บาทค่ะ
999 บาทเนี่ยต้องพูดก่อนว่าที่ท่านจ่ายมาคือของเครื่องบวงสรวงเรารวมกันตรงนี้แหละครับมาเป็นค่าใช้จ่ายนะครับแล้วที่สำคัญเวลาอ่านบวงสรวงเนี่ยอาจารย์จะประกาศชื่อเจ้าภาพ คุณจ่าย999ในการเข้าร่วมพิธีในตรงนี้ก็คือเรียกว่าท่านเป็นเจ้าภาพส่วนหนึ่งด้วยอาจารย์จะประกาศชื่อของท่านให้ต่อเทวดาให้ท่านรับรู้ว่าใครเป็นเจ้าภาพบ้างนั่นเองครับ
ค่ะ
อันนี้คือสิทธิพิเศษนะครับ
เดี๋ยวก่อนสำหรับท่านใดที่เข้าร่วมพิธีค่าใช้จ่าย 999 บาทแต่ถ้าท่านใดไม่สะดวกที่จะเดินทางมานะคะสามารถฝากรายชื่อเข้ามาได้เหมือนกันจะอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศหรือไม่สะดวกเดินทางหรือติดธุระในวันนั้นก็สามารถฝากรายชื่อเข้ามาได้เหมือนกันค่ะ
ฝากรายชื่อแทนตัวนะครับ
ค่ะ
ท่านละ
999 บาทค่ะ
เช่นกันครับเพราะว่าอาจารย์ก็ต้องมาอ่านบวงสรวงประกาศรายชื่อต่อเทวดาเหมือนกันนะครับทำให้เหมือนตัวท่านมาเลยนะครับแล้วยังมีรายการบุญดังต่อไปนี้ครับรายการที่1
ค่ะ พระไตรจีวรสังฆทานนะคะและอาหารเพลนค่ะ
เรียกว่ามหาสังฆทานครับ
ค่ะ
ชุดละ
ชุดละ 2,999 บาทค่ะ
ครับจำนวน
เราเปิด 8 ชุดก่อนนะคะ
ครับรายการต่อที่2รายการต่อไปครับคือการ
ทำเทียนเสริมดวงชะตาพร้อมคำขอพรของท่านเอง
อันนี้รายละเอียดก็คือในเทียนเนี่ยจะบรรจุยันใส่ชื่อนามสกุลท่านลงไปและคำขอพร1ชื่อต่อ1เทียน1เล่มหรือต่อ1ยันนั่นเองครับท่านละ
999 บาทค่ะ
ครับอันนี้ถ้าท่านมาในพิธีอยู่แล้วท่านทำตัวนี้เพิ่มก็สามารถจุดเทียนเองได้เลยท่านเป็นเจ้าภาพของท่านเองแต่ท่านใดที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดสามารถ ทำเทียนได้เหมือนกันแต่เดี๋ยวอาจารย์จะจุดให้นะครับรายการต่อไปรายการที่3ครับทำโคมแดงบูชาพระราหูนั่นเองแขวนโคมนะครับ เอารูปขึ้นนะครับทีมงานโคมตัวนี้เป็นโคมตัวยาวนะครับคู่ละ
888 บาทค่ะ
ครับ888 บาทนะครับอาจารย์ก็จะแขวนชื่อท่านไว้ด้วยนะครับ รายการต่อไปรายการที่4โคมใหญ่ครับโคมกลมเรียกโคมกลมนะครับเอารูปขึ้นนะครับคู่ละ
1,212 บาทค่ะ
ครับก็ใส่ชื่อท่านแขวนเหมือนกันนะครับในการบูชาพระราหูนะครับแต่ว่าโคมกลมใบนี้มีไม่กี่คู่นะครับก็จำนวนจำกัดนั่นเองแขวนที่เก๋งจีนท่านเลยนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจอยากร่วมในพิธีหรือร่วมงานในบุญต่างๆนี้ สแกนที่ QR code นะครับแล้วก็ส่งชื่อส่งสลิปมาส่งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและคำของพรของท่านอะไรต่างๆเหล่านี้ส่งมาได้เลยนะครับ